สวัสดีครับ โจทย์ปัญหาพร้อมเฉลย เซเว่น อีเลฟเว่น ในคลิปนี้ขอใช้ชื่อว่าให้มันจบที่สูตรเรา สิบเอ็ดกำลังเจ็ด เจ็ดกำลังสิบเอ็ด ใครมากน้อยกว่ากัน รูทที่สิบเอ็ดของหนึ่งส่วนเจ็ดกับ รูทที่เจ็ดของหนึ่งส่วนสิบเอ็ดใครมากน้อยกว่ากัน หนึ่งส่วนรูทเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ด กับ หนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนรูทเจ็ด ใครมากน้อยกว่ากัน นะหรือเลขอื่นๆในโครงสร้างแบบนี้นะแต่ที่เลือกใช้เลขเจ็ดกับเลขสิบเอ็ดนะจะได้อยู่ใน playlist เซเว่น อีเลฟเว่น เลขจำนวนเต็มนะใช้การจัดรูปเล็กน้อยนะ สิบเอ็ดกำลังเจ็ด แยกเป็นสี่ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด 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 แล้วก็สิบเอ็ดตัวนี้น้อยกว่า สามร้อยสี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบสามคือเจ็ดกำลังสาม ตัวนี้เจ็ดกำลังสอง สาม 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 สองรวมกันเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดกำลังเจ็ด น้อยกว่าเจ็ดกำลังสิบเอ็ด นะใช้การจัดรูปเล็กน้อยนะแต่ถ้าคำถามนี้จัดรูปแบบจำนวนเต็มไม่ได้ละนะ รูทที่สิบเอ็ดของหนึ่งส่วนเจ็ดกับ รูทที่เจ็ดของหนึ่งส่วนสิบเอ็ดใครมากน้อยกว่ากันนะ ให้มันจบที่สูตรเรามาดูว่าเราจะใช้สูตรอะไรกัน ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ log x ส่วน x อนุพันธ์ของมันก็คือ หนึ่งลบ log x ส่วน x กำลังสองอนุพันธ์ผลหารนี่แหละนะ ถ้า x มากกว่าศูนย์น้อยกว่า e นะ พจน์ด้านบนนี้ก็เป็นเลขบวก x กำลังสองเป็นเลขบวกแล้ว ความชันเป็นบวกฟังก์ชันเพิ่มแท้ เห็นไหมจาก ศูนย์ขึ้นมาถึงตำแหน่งนี้ถึง e ฟังก์ชันเพิ่มแท้ แต่ถ้า x มากกว่า e log x ก็มากกว่าหนึ่งข้างบนก็ติดลบ ก็เป็นฟังก์ชันลดแท้ นะไปถึง infinite เลย ตัวอย่างที่สองนะเราก็เริ่มต้นที่ หนึ่งส่วนสิบเอ็ด น้อยกว่าหนึ่งส่วนเจ็ด F x เป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้นะล็อกของหนึ่งส่วนสิบเอ็ดหารด้วยสิบเอ็ดก็ต้องน้อยกว่าล็อกของหนึ่งส่วนเจ็ดหารด้วยหนึ่งส่วนเจ็ด นะหนึ่งส่วนเจ็ดคูณไขว้มาด้านนี้หนึ่งส่วนสิบเอ็ดคูณไขว้มาด้านนี้นะ อยู่ด้านหน้าก็ไปยกกำลังด้านในคุณสมบัติของล็อก อยู่หน้าล็อกก็ไปยกกำลังด้านในตัวนี้ ล็อกฐาน e เป็นฟังก์ชันเพิ่มเพราะฉะนั้นนะพอถอดล็อกออกไปแล้วนะตัวในนี่นะหนึ่งส่วนสิบเอ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนเจ็ด น้อยกว่าหนึ่งส่วนเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนะ หนึ่งส่วนสิบเอ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนเจ็ดก็คือรูทที่เจ็ดของหนึ่งส่วนสิบเอ็ดก็คือพจน์นี้ หนึ่งส่วนเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสิบเอ็ดก็คือรูทที่สิบเอ็ดของหนึ่งส่วนเจ็ด นะก็แปลว่าตัวนี้มีค่ามากกว่าตัวนี้ ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนะตัวนี้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสามแปด ก็มากกว่าพจน์นี้นะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ถัดไปนะเราก็เริ่มต้นที่ รูทเจ็ดน้อยกว่ารูทสิบเอ็ด นะกลับเศษเป็นส่วนนะหนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ดก็น้อยกว่าหนึ่งส่วนรูทเจ็ด ในช่วงศูนย์ถึง e นะ ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันเพิ่มแท้ก็แปลว่าล็อกของหนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ดหารด้วยหนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ดมีค่าน้อยกว่า ล็อกของหนึ่งส่วนรูทเจ็ดหารด้วยหนึ่งส่วนรูทเจ็ด นะแล้วก็ หนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ดคูณไขว้มาด้านนี้หนึ่งส่วนรูทเจ็ดคูณไขว้มาด้านนี้ ตัวเลขหน้าล็อกก็ไปยกกำลังข้างในตัวเลขหน้าล็อกก็ไปยกกำลังด้านใน ล็อกฐาน e เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนรูทเจ็ด ก็เลยน้อยกว่า หนึ่งส่วนรูทเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนรูทสิบเอ็ด นะอันนี้ก็เลยพิสูจน์โดยใช้สูตรของเรานั่นแหละนะ ล็อก x ส่วน x นะเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงศูนย์ถึง e เป็นฟังก์ชันลดบนช่วง e ถึง infinite นั่นคือสูตรที่เราอ้างใช้ นะแล้วอันนี้ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคำนวณเห็นไหมด้านนี้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่หก ด้านนี้ ศูนย์จุดหกสามหก นะ เอาละนะโจทย์ปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น นะสนใจก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ